ไปซื้อมาจากตลาดไหนเนี่ย
ตะพวงครับ
ตลาดไหนครับนะ
ตะพวง
ระยะทางหนึ่งกิโล สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวพามาซ้ำหมายนี้ มาครั้งก่อนอะ ฝนมันตก ฝนมันตกแล้วแบบน่าจะออกซิเจนในน้ำมันมันน้อยอะปลาลอยนะปลาเล็กปลาน้อยมันลอย แต่ปลาช่อนไม่กัดเลย นะครับแต่ดันน้ำมานะดันน้ำมาตลอดเลยแต่ไม่กัดคลิปนี้ก็เลยแบบดิ่งมานี่เลยดิ่งมาคลองข้างนาตัวนี้เลย นะครับ ไม่รู้มันจะกัดดีหรือเปล่านะแต่ครั้งที่แล้วนี่โหดันน้ำอย่างเดียวแต่ไม่กัด มีตัวนะครับลุยดีกว่าครับไปลุยเลย หอยเหยื่อ เลย โอ้ โอ้ ไม้เดียวเลย นี่ครับ วิ่งตามเลยโอ้ กัดแบบนี้เลย โอ้โหลากจูดเลย ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายครับกัดยังสวยเลย โอ้โห ลืมกดกล้องถ่าย กัดแบบออกจากหลิงนะวิ่งออกจากหลิงวูดตับ แล้วก็ไม่โดนนะ แล้วผมลากมาอีกนิดเดียวโอ้ กัดตุบเลย นี่ครับ วิดปุ๊บกระโดดตามเลยหรือว่าจะไม่อยู่
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ กัดแล้วดึงเลยอะ
ใหญ่นั่นอ่ะ
นี่เลยเนี่ย
ฮะ
ชงไม่ทันหรอก
ตัวใหญ่นั่นอ่ะ
กัดนี้ชงไม่ทัน
เออ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไม่จะไปตรงไหนนะ ขนาดบึงไม้ก็ยังแห้ง
ต้องรอหน้าน้ำท่วม
นี่น้ำมันก็เพิ่งเข้าใหม่ด้วย
เออข้าวใหม่ปานไม่ค่อยกัดหากินข้าวกันก่อนดีกว่า อากาศโคตรร้อน นะครับ ร้อนจัดนะ ไฟแช็กระเบิดนะครับ ระเบิดตุบเลย ต่อเลย
มันอยู่เรื่องนี้
ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คอกมัน คือวิ่งตามมาจากนู่นเมื่อกี้นะ เราใช้สีอะไร ใช้กบสีอะไร อะไร ไม่โดน
สีเขียวสีเขียว
ไม่โดนไม่โดน
แล้วกลับแล้ว
กัดแล้วกัด
ข้างข้างนี่ก็อีกตัวมั้ง
เออเออ กัดแล้วไม่โดน โอ้ โอ้โห ขาดสะบั้น เสียดายมากตัวเมื่อกี้ครับ สวนหนักเกิน ผมรู้แล้วผมสวนหนักเกิน ไม่คิดว่ามันจะไซส์ขนาดนี้ ดูสินะ แต่แต่ตึงมือมากเลยตัวเมื่อกี้เนี่ย โอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตามต่อดีกว่า เฉีย มุดดินเลย มุดเลยอะ เอาเหยื่อผมไปด้วยเหรอ เฮ้ยเอาเหยื่อไปด้วย โอ้อยู่นี่ <laughs> เหยื่อไปแล้ว สวยๆเลยโอ้โหมุดดินจวดเลย ถึงว่าผมสับย้ำไปแล้วมันหลง ก็คือมันมุดดินไปแล้วมุดโคลนไปแล้ว แล้วแต่จังหวะนะ บาง บางบางวันนะโอ้โหสับยังไงก็อยู่ โอ้ <laughs> งัดขึ้นเลย <laughs> งัดขึ้นเลยเป็นไงล่ะ หืม กินยากกินเย็นนัก อยู่ไหนวะน่ะ <laughs> อยู่นี่อยู่นี่ งัดขึ้นเลย กระสอบอยู่ไหนเนี่ย อ๋อไม่ได้มา โอ้นี่งัดขึ้นเลยตัวนี้ ตั้งแต่กินข้าวมาเนี่ยพักเที่ยงเนาะแล้วก็เลาะตีมามีกัดนั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยอยู่ กัดยังไงก็ไม่รู้กัดตุบตับ แล้วก็ส่งแล้วก็หาย อันนี้แบบมันกัดจอนะผมก็เลยงัดนู่นเข้าทุ่งนาเลย นี่ งัดข้ามทุ่งนาไปเลย <laughs> จริงๆไม่กล้างัดแรงนะเพราะว่า ยังแยงตัวขาดอยู่ ไปตามต่อดีกว่า <sighs> แต่อากาศร้อน ช่วงนี้เขาก็เตือนอยู่นะ อย่าออกในที่แจ้งอันนี้หาร่มตีกันนะ หาร่มตีแล้วก็ ย้ำกัน อยู่ตรงนั้นแหละ เมื่อกี้กัดไปทีหนึ่ง ยังไม่เปิดกล้องเลย <laughs> กัดตบกัดไม่โดน เห็นขึ้นมากัดนะวืดขึ้นมาเลย ไม่โดน แล้วก็ไปจ้อยเลย เนี่ยย้ำอีกแถวเนี้ย สี่โมงเย็นแล้วนะ เข้าป่าฝั่งนู้นอีก เฮ้ยกัดกัดโอ้กัด กัดไม่โดนเฮ้ยบังต้นเลยนี่ โอ้กัดไม่โดนกัดไม่โดน มีตัวแล้วล่ะเอาย้ำเข้าไป ใส่ไม่น่าใหญ่ กัดทีเดียว อยู่ไหม คือมันมา มากัดริมแล้วมันไม่เห็นไง อืมกัดอีกแล้ว กัดริมเนี่ย คือเอาอยัางไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะจะไปตีตรงไหน ตีมุมนู้นเหรอ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้หลุดโอ้โห ของพดเลย ช็อกเกอร์เหรอ ต้องงัดอย่างนี้อยู่ใกล้คลองใช่ไหม <laughs> อยู่ใกล้คลองจัด กัดจ่องัดแม่งเลย สุด ชอบชอบกัดแบบจะจ่อจะยกจะยกเหยื่อแล้วอย่างเงี้ย ชอบกัดอย่างนี้ก็โดนดิงัดให้ลอยเลย ไม่ส่งแล้ว กัดปั๊บยกเลย ใสสวยด้วยนะ ไม่ค่อยมีช็อตสวยๆเลย มีแต่ช็อตยกขึ้นโคก <laughs> ส่งไม่ได้เลย ช็อตส่งไม่มีเลย ช็อตส่งก็ ไม่อยู่มุด โอ้ ไม่เข้าใจ โอ้ โอ้โดด ตรงนี้ก็ โดด น่ามีตัวนะเนี่ย กิ่งไม้ตรงนั้น อืมปลาเล็กกัด กัดลิงลิงอีกแล้ว <laughs> โอ้หลุด โอ้ โอ้ เบ็ดไม่เปิด สวยจัดโอ้ฟองฟอดเลย มุดดิ มันย้อนมาฝั่งนี้อ่ะ กัดแล้วมันย้อนมาฝั่งนี้ไง แล้วก็ขวิดมันก็เส้น สายมันก็ไม่ตึงดิเออ โถ โอ้ สองรอบ บ้าไปแล้ว โอ้โห สองรอบเลย ได้ไงเนี่ย กัดสองทีตรงนี้ ไม่โดน โดนนั่นแหละแต่มัน มันย้อนเข้านี่ไง กัดตึกมันย้อนเข้านี่ น้ำมอดน้ำมอดเงียบๆนี่ได้โทฟี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ครับนะ
เหรอ ได้โทฟี่ปะเนี่ยเงียบๆเนี่ยปกติจะเรียกแล้วเนี่ย
ฮะ
ได้โทฟี่ปะเนี่ย ไหนล่ะ
ได้ทอฟฟี่ไหมครับนะ
เออคือ
ได้ทอฟฟี่ไหมครับ
โอ้ โอเคเลยก็หกเจ็ดขีดเนาะ หกขีดเจ็ดขีดได้
ถ่ายถ่ายถ่าย
โอเคโอเค ไปอันนี้อันนี้ปล่อยนะ อ่ะปล่อยดีกว่าเดี๋ยวเอาตัวนี้ไป โอเคไปลุย อยู่ อยู่ไหมโอ้ติดขอนไม้เรียบร้อยหลุด อุ้ยอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ ติดขอนไม้ ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะติดขอนไม้ แต่เมื่อกี้นี่เหมือนมันดิ้นอยู่อยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะอยู่ไหนเนี่ย หามองไม่เห็น ปลาปีศาจ ติดขอนไม้รึบแบบนี้เลย โอ้ยำไป หลายไม้เหมือนกันเนาะกว่าจะกัดเนาะ ปลาทรงแบบหัวโตเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าปล่อยบ่อนี้คงไม่สวยว่ะไปปล่อยคลองใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวปล่อยดีกว่าตัวนี้หัวโตนะครับแต่ตัวมันรีบ งอด้วย น่าจะโดนขายมาอย่างนี้เนาะ โอเค ไป มากัดใกล้ๆเนี่ย ปิดกล้อง ปิดกล้องพอ พอจะเดินกลับ ดีไปสองไม้เอง กัดตุ้มเลย นี่ ใช้ดีด้วยนะ โอ้โหไซส์สี่ห้าขีดเลย มันลากมันกระชากไปเลย โอ้ กระชากไปเลย ก็ช่วงเช้า ตีเลาะมาเรื่อยๆไม่ค่อยกัดนะ มากัดคลองที่เราเคยมา แต่กัดก็กัดน้อยโอ้โหผมเสียดายเหมือนกันตัวที่ขาดที่อะไรนะ บางทีใจร้อนนะ อากาศมันร้อนด้วย แล้วก็ ขี่รถออกไป หาที่กินข้าวกัน พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ มันไม่รู้จะไปไหนเนาะเพราะว่าคลองมันแห้งหมดแล้วก็เลยย้อนกลับมา ทุลักทุเลนิดนึงครับวันนี้แต่ก็พอได้แต้มนะสิบ ได้สิบเหมือนกันนะครับน้ำมอสก็ ห้าหกแต้มนะ ผมประมาณสามนะสามสี่แต้ม
ผมเจ็ด
เจ็ดใช่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าสามสี่แต้มนี่แหละ
เจ็ด เจ็ดหมดประมาณสี่
เออประมาณนั้นแหละผมได้ประมาณสี่แต้มนะครับก็มีไซส์เล็กๆปลา งงนะ พอกัด กัดแบบกลางๆแล้วไม่เคยอยู่มุดตลอดพอมากัดใกล้ๆอ่ะควิดอ่ะควิดเลยอ่ะ ได้ <laughs> แต่ต้องโหดหน่อย โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ความประทับใจในคลิปนี้นะ ร้อนร้อนสัสสัส <laughs> ประทับใจมากไอสัตว์แดดประเทศไทย คุย